สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันยามแลงครับผม ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะสำหรับเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็ว่าจะขึ้นมาดูเขาอัดฟางเนาะที่นาตีนภูนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาใส่ตุ้มดักกุ้งด้วยนะครับนี่
จ้ะ
ไม่ได้มาใส่ 2 วันแล้วนะครับ แล้วก็จะให้สาวดำเกี่ยวข้าวตรงขอบหนองเนาะ จะเอาไปให้ไก่นะครับ คือลุงคองปีนี้ข้าวตรงขอบหนองน่ะ เพิ่นบ่เอา
จ้ะ
เพราะว่ามันมีหนาม เพิ่นเกี่ยวยากเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง 20 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาอัดฟางก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วค่อยมาใส่ตุ้มดักกุ้งนะครับ นี่เตรียมมาเรียบร้อยวันนี้
โอ้
ไปดูเขาเจ้าอัดฟางก่อน ตอนนี้ไม่เห็นรถอัดฟางเลยครับผม
บ่แม่นเพิ่นกลับหมดแล้วบ่เนาะ
เขาน่าจะอัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาไปหาพ่อตั้งแต่ 7 โมงนะมื้อเช้าเนาะ
จ้ะ
เขาบอกว่าจะขึ้นมาอัดฟางให้เด้อ บัดนี้ขึ้นมาก็ไม่เห็นรถอัดฟางแล้วเด้อนะครับ เขาน่าจะไปเจ้าอื่นแล้วล่ะ
จ้ะ
ไปดู เสร็จหมดหรือยังนะครับ โอ้ เห็นแต่กองฟาง นี่อัดเป็นก้อนเรียบร้อยนะครับ นี่
โอ้โห
อัดเป็นก้อนเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ทำงานแต่เช้าเด้อ
จ้ะ
ขึ้นมาขนฟางก้อนนะครับ นี่ทุกปีก็จะมีลุงคนหนึ่งแกมารับอัดฟาง สมมุติว่าเราได้ 100 ก้อน แกก็จะแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง
โอ้
แม่น คนละ 50 ก้อน
จ้ะ
เจ้านาก็เอา 50 คนที่มาอัดก็เอา 50 นะครับ
อ๋อ
นี่ ถ้าเราบ่อยากให้เขา 50 ก็ได้ แต่เราต้องจ้าง แต่ไม่รู้ว่าก้อนละเท่าไหร่ บัดนี้ก็จำราคาบ่ได้เพราะว่าราคาทุกปีก็ไม่เท่ากันเด้
จ้ะ
ปีนี้อาจจะแพงขึ้นนะครับ ปีที่แล้วก้อนละ 14 บาทบ่
โอ้
ประมาณนี้แหละ ค่าอัดนะครับ ถ้าแบ่งกันก็คนละครึ่ง
จ้ะ
บ่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เสียแค่ฟางนะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ก้อนวันนี้ ไม่รู้ว่าเขาเจ้าแบ่งเอาหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เห็นใครเลยนะ เห็นแต่ก้อนฟางนะครับ
แต่ว่าแนมเบิ่งคือสีบางๆ สาวตาดำว่าเขาเจ้าน่าจะเอาแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ หนาแท้เด้อเฟืองในไฮ่นานี่นะ
เศษฟางเยอะมากนะครับ
จ้ะ
นี่ขึ้นมาวันนี้ โอ้โห สะอาดตาคักปานหยัง คุณนะ ไป บ่ได้ดูรถอัดฟางจ้อยนะครับ สาวดำอยากดู อยากดูรถอัดฟาง
<laughs>
บอกแล้วให้ขึ้นมาแต่เช้าถ้าอยากดูนะ
จ้า
ขึ้นมา 4 โมงเย็นเขาเจ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มื้อเช้าผัดคาธุระ คาเวียกอยู่บ้านสวน เพราะว่าเวียกอยู่บ้านสวนก็มีเด้อมื้อเช้าน่ะ
เดี๋ยวหาเกี่ยวข้าวไปให้ปลาก่อนครับผม ปลาก็อยาก ไก่ก็อยากนะครับ นี่ อันนี้คือหนองน้ำนะครับ ลุงคองเพิ่นบอกว่าที่หนองน้ำมันมีน้ำ เพิ่นว่า อยากได้กะเกี่ยวไปให้ไก่เลย นี่ อันนี้เพิ่นทำนาหว่านนะครับ ตอนหน้าแล้งผัดตรงนี้มันไม่มีหญ้าเนาะ
จ้ะ
ไม่มีหญ้าแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ เพิ่นก็เลยหว่านข้าวลงไปนะครับ พู้น พู้นนะ รวงข้าวยังเต็มอยู่นะครับ จะเกี่ยวหมดเลยบ่
เอาพอดีเมือให้ปลาให้ไก่นี่ล่ะจ้า
ข้าวงามให้เด้อนะครับ รวงบักใหญ่บักใหญ่ ลุงคงมันก็ติดเฮ็ดเวียกทำงานในเมืองนะครับ นี่ เพิ่นบ่แม่นชาวนาเต็มตัวเด้ ก็เลยบ่มีเวลานะครับ นาเพิ่นก็ใช้เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ ลงน้ำได้อยู่บ่
ได้อยู่
มีน้ำอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณสักคืบหนึ่งนี่แหละ ไป แล้วค่อยใส่แมงตับเต่า มาแน่นอนนะครับ บ่ได้มาใส่ 2 วันแล้ว ระวังหล่นเด้อ
มาเลย มาเลย
โอ้ ตรงนี้บ่มีข้าวเลยนะครับ มีข้าวแต่มุมนู้น หญ้าเยอะปีนี้ โอ้ นี่ รวงบักใหญ่นะครับ
ตาสะออนคัก
เกี่ยวไปขายก็ได้เด้อ
ได้อีหลีหั่นแหละ
นี่ ดูจากรวงข้าว โอ้โห พุ้นเนาะ นี่ คนบ่มีข้าวกินก็บ่มีเด้อนะครับ คนมีเยอะก็แบบนี้แหละ
จ้ะ
คนมีเยอะ แต่ไม่มีเวลามาเกี่ยวนะครับ นี่ เกี่ยวไปให้ไก่เราเลยนะครับ บ่แม่นสิบ่ได้เต็มกระสอบพุ้นบ่นี่
กลัวเด้อจ้า เพราะว่าบ่ได้มีแต่หม่องนี่เด้ พุ้นก็ตั้งหลายพุ้น
รอบหนองเลยนะครับนี่ หนองบักใหญ่แล้วนี่ พู้นนะครับ หนองนี้ก็ประมาณสักไร่ครึ่งนะครับ ประมาณไร่ครึ่งนี่แหละ ดูจากสายตา ปีนี้ก็ได้เกี่ยวข้าวแต่นอนนานะครับ บ้านสวนกับนาตีนภูกับรถเกี่ยว นี่ ใส่กระสอบเลย มาช่วยกันครับผม จะได้พอไวๆ ชึบ อันนี้ก็จะเอาครึ่งกระสอบก็พอนะครับ ถ้าเหลือก็วันหน้าค่อยเอาอีก
จ้า
อันนี้ก็นกเริ่มลงมากินแล้วนะครับ เพราะว่าโซนอื่นชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวหมดเรียบร้อย ข้าวก็เหลือแต่หนองน้ำนี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดรวมพลของนกเด้อทีนี้ โอ้ย รวงบักใหญ่เนาะ รู้สึกว่ารวงใหญ่กว่านาบ้านสวนเราอีกนะครับ
แม่น
หนักๆ ข้าวมีน้ำหนักเด้อนี่
อ่ะ
เอา มีแต่รวงใหญ่ๆ เด้อนะครับ โอ้โห หนักมาก โอ้ ข้าวงามคัก โอ้ ครึ่งกระสอบแล้วครับผม แป๊บเดียว ตอนนี้ก็เต็มกระสอบเป็นที่เรียบร้อยครับผม
พอแล้วบ่
โอ้โห ลองยกดู หนักหรือเปล่า
หนักเด้อ
โอ้ ไปขายบ่แม่น 300 พุ้นบ่นี่นะ
กว่าแล้วล่ะ
ได้หลายอยู่เด้อนะครับ โอ้ย ข้าวงามงาม
สุดยอด
อันนี้ก็ยังเกี่ยวไม่หมดอยู่
จ้ะ
อันนี้ขึ้นมาทดลองนะครับ ลุงคงบอกว่าใครอยากมาเอาก็มาเอาเลยนะครับ บ่นี้ก็บ่แน่ใจว่าชาวบ้านเกี่ยวเอาหมดหรือยัง เอา พรุ่งนี้ค่อยขึ้นมาเอาอีก
จ้ะ
เพราะว่าวันนี้ถือมาแค่หนึ่งกระสอบนะครับ ไป เดี๋ยวหาอยู่หากินตอนเช้าก่อนเด้อบัดนี้
อึ๊บ
หาใส่ตุ้มดักปลาก่อนครับ ไปแบกไป ได้เวียกอยู่เด้อยามแลงก็ได้นะครับ ไป โอ้ย เริ่มหนักแล้วครับ นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวเด้อนี่นะ ผักกันจองบ่เอาบ่
ผักกันจองบ่มีฮอดยอด
โอ้โห หมดเรียบร้อยนะครับ พอจะเกี่ยวข้าวออก นี่ ชาวบ้านมาขัวหอยเรียบร้อยนะครับ พุ้นนะ เลาะคันนาบ่มีหอยเลยนะครับ นี่ มีแต่ร่องรอยการขุดนะครับ โอ้โห ชาวบ้านมาหากินเร็วมากนะครับ ผักกันจองก็บ่มีสักยอด
<laughs>
โอ้ เร็วคักปานหยัง
เพิ่นเด็ดเอาไปจนหมด
<laughs> นี่ ถ้ามีหนองน้ำก็คือเป็นแหล่งหากินของชาวบ้านนะครับ นี่ เขาก็จะมาหาปูหาปลาหาอะไรหลายๆ อย่างนะครับ แต่ว่าปลาเนี่ยเขาจะให้เจ้าของหนองก่อนนะครับ นี่ เอา ไม่เกินอีกสัก 2 อาทิตย์นะครับ เราน่าจะได้มาทำกิจกรรมสูบหนองจับปลานะครับ
จ้ะ
ตอนนี้รอน้ำแห้งอีกนิดนึงก่อนเด้อนะครับ พ่อก็ขึ้นมาดูแล้วล่ะเมื่อเช้า พ่อบอกว่าน้ำยังเยอะอยู่นะครับ นี่ ให้น้ำแห้งอีกนิดนึง มา พักดื่มน้ำก่อนยกหนึ่ง อากาศเย็นเด้อวันนี้นะครับ อยู่ร่มนี่หนาว ออกแดดร้อน ตอนเช้าประมาณ 16 องศานะครับ อีก 2 วันถัดไปน่าจะเหลือ 11 12 ประมาณนี้แหละ หนาวนะครับ ไป พร้อมลุยแล้วเด้อ อยากกินคั่วแมงตับเต่าแล้วครับ
สิหมานอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ
รอบก่อนได้แมงตับเต่าประมาณสัก 3 กำใหญ่ หมานอยู่เด้อรอบก่อน ชึบ สายหลุดแล้วนี่ โอ้ย
อ้าว <laughs> โอ้ย พลาดเตอะพลาดตื่นเนาะ
โอ้ น้ำแห้งแล้วนี่ วันแรกที่มาใส่ก็คือน้ำอยู่ประมาณสักหัวเข่า
อู้
ตอนนี้น้ำลดลงไปประมาณเหลือเท่านี้นะครับ
จ้า
แต่ฝั่งนู้นน้ำลึก มีปูมีปลาอยู่บ่ปีนี้
ไปเลย ไปเลย
โอ้ มีปลาอยู่เด้อ
ปลาซิวหลายหลายจ้ะ อยู่หนองหม่องนี่นะ
เดี๋ยวจะมาใส่ฝั่งนี้
จ้า
ฝั่งนี้น้ำมันตื้นแล้ว
เลาะไปเรื่อยๆ เบิ่งผู้บ่อนเพิ่นไปก็มีแต่ป่าผักบุ้งจ้ะ อย่าไปใส่ไกลหลายเด้อ จักหน่อยลืมหม่องใส่เด้อ พูนพูน ป๊าดโธ่ ใส่ตุ้มไปพร้อมถางหญ้าไปนำเด้อจ้า ตอนนี้เพิ่นยับไปยับไปแล้วล่ะจ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไปใส่หมายฝั่งนั้นจ้า ส่วนฝั่งเบื้องนี่เคยใส่แล้ว แต่ว่าแมงตับเต่าบ่ค่อยหลายปานใด คันใส่แคมหนองฝั่งนั้นนะ แมงตับเต่าหลาย เพิ่นว่า เบิ่งพู้น ป๊าดโธ่ อยากบอกว่าบรรยากาศอยู่อันนาตีนภูดีดีเด้อจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวปานใดเด้ ตอนแลงนี่นะ ลมพัดวีวี แต่ว่าบ่หนาว พอดีอยู่จ้ะ หรือว่าเป็นย้อนสาวตาดำใส่เสื้ออันแขนยาวหลายโตบ่น้อ นี่ นั่งอยู่นี่ก็ได้ชมภูเขาพร้อมเด้ ภูฝั่งน่ะเป็นภูเขา โอ้ย ออนซอนคัก มาเยอะ มาเยอะ
ไป ได้ข้าวหนึ่งกำใหญ่
พู้น
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า น้ำแห้งมาก มาใส่รอบก่อนนะ น้ำยังอยู่ลึกอยู่ อันนี้น้ำเหลือนิดนึง ไม่รู้ว่าจะมาบ่นะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว ไม่เกิน 1 อาทิตย์ ได้มาสูบหนองแน่นอน ไป เดี๋ยวแวะบ้านสวนต่อครับผม เอาหัวอาหารไปให้ไก่ก่อนครับ
โอ้ย จักว่าเฮ็ดอีหยังอะน่ะเนาะ
ติดแล้ว
ยู้เอาเองโลด น่ะ จักหน่อยกะตกหนองดอก พู้น พู้น เลย
บ่ไป
เอ้า อึบ อึบ
ไป เฮ็ดเวียกต่อที่บ้านสวน อุ๊ย ถึงบ้านสวนก็ 5 โมงเย็นพอดี เมื่อเช้าก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ นี่ ให้รถเขาเจ้ามาไถกลบแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ 3-4 วันนะครับ ตอนนี้บ่าวรันนี่สั่งเมล็ดปอเทืองมาเรียบร้อย ทีแรกว่าจะรอของฟรี
จ้า
ไม่รู้ของฟรีจะมาตอนไหนนะครับ บ่าวรันนี่ก็เลยกดสั่งในช้อปปี้ นี่ ปีนี้เราจะเอาต้นปอเทืองไปปลูกนะครับ เอามาปลูกเพื่อปรับปรุงดินนะครับ
จ้า
แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้นปอเทืองจะขึ้นหรือเปล่า ดินบ้านสวนเราถ้าถึงปลายฝนเนี่ย โอ้โห ดินแห้งมากนะครับ แต่เมื่อเช้าก็ยังมีความชื้นอยู่เนาะ
จ้า
มีความชื้นอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าไปไถกลบช่วงเดือนธันวาเนี่ย ดินแห้งแน่นอนนะครับ ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่านะครับ จะทำเป็นทุ่งปอเทือง
ว้าว
โอ้ รอชมครับผม ประมาณอีกสัก 3-4 วัน
จ้ะ
เดี๋ยวเมล็ดปอเทืองมานะครับ จะให้สาวตาดำเป็นคนหว่าน
อู้
ถ้าหว่านพอดีก็จะสวย ถ้าหว่านห่างก็บ่ค่อยสวยเด้อ
<laughs>
ไป มีเวียกตลอดเด้อที่บ้านสวนนะครับ ไป เอาข้าวให้ไก่บัดนี้ ให้ปลานิดนึง ปลากินอยู่บ่ข้าว หนึ่งกระสอบใหญ่พุ้นเด้อนะครับ ว่าจะเอามาสองกระสอบ เอาวันละหนึ่งกระสอบพอ อ่ะ โยนให้ปลาก่อนเลย ปลาก็งดให้หัวอาหารแล้วเด้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำในบ่อเราเหลือประมาณสักไม่ถึง 2 เมตรนะครับ ถ้าเรายังให้หัวอาหารอยู่ น้ำเสียแน่นอน ก็เลยหยุดให้เรียบร้อย นี่ละ เอาข้าวให้เลยนะครับ อุ้ย สดๆ
กินอยู่บ่
กินแน่นอน ปลาชอบข้าว มาอยู่บ่
พูน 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 ป๊าดโธ่
เงียบกริบ บ่แม่นปลามันหนาวบ่
นี่ นี่ พากันดึงไปละคนละห่วง คนละห่วง
อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ กินอยู่เด้อนะครับ ผักกระเฉด ผักกระสูดก็เหลือนิดเดียวนะครับคุณนะ บ่ขึ้นเนาะ
จ้ะ
เอามาลงบ่อปุ๊บ ตุยปั๊บนะครับ
<laughs> ปานนั้นละว่า แม่ๆ เอฟซีว่าอย่าเอาผักกระสูดอันนี้มาลงบ่อ จักหน่อยสิกำจัดยากว่าซั่น เบิ่ง พอแต่เอาถิ่มลงบ่อได้นี่ บ่ขึ้น
เดี๋ยวให้อากาศร้อนๆ นิดนึงนะครับ วันนี้จะไปหาบัวมาปลูกทีนี้
จ้ะ
ต้องทดลองหลายๆ อย่างนะครับ ผักบุ้งก็เอามาอยู่เนาะ ประมาณรถเข็นหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ่มีผักบุ้งเลยนะ
บ่มีฮอดเสือกเพิ่น
บ่มีเลยครับ ผักบุ้ง ปลากินหมด ไก่นอนหมดหรือยัง
คือมิดสะม้อยแท้ล่ะ
ยังบ่ได้เข้าคอกเด้อพูน อยู่ด้านล่างพู้น
กู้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 กาว
หากินไส้เดือนอยู่ เพราะว่าเราไถกลบหน้าดินนะครับพูน ยังบ่เข้าคอกอยู่วันนี้ ให้หัวอาหารไก่น้อยก่อนครับ ไก่น้อยเพิ่นกินหัวอาหารเด้อนะครับ
ปงใหม่นี่ใหญ่อยู่บ่
บ่รู้เหลือกี่ตัว
ลูกแม่ปีโป้บ่แม่นเหลือไก่น้อยตัวเดียวคอหลอบ่ นางดอกแก้วนี่นะ เลี้ยงลูกบ่ได้นั่นเด้อ ขนาดได้สุดก่อนก็ได้ตั้งหลาย เหลือตัวเดียว เหลือแค่ปีโป้
มาเข้าคอก เติมหัวอาหารเรียบร้อย ยังไปหากินไส้เดือนอยู่ โอ้ น้ำหมดอันนี้นี่ ป้ากินน้ำดีเนาะ
เปลี่ยนให้เลย
3 วันหมด
แป๊บเดียว
กินดีขนาด อ๋อ เต็มแล้ว โอ้ หันหลังแป๊บเดียว เข้าคอกเรียบร้อยพุ้นนะ เป็นบ่าวเป็นสาวหมดแล้วเด้อพุ้นนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาข้าวให้เลยสัก 2 กำ 2 กำพอเด้อ โอ้ย กำเดียวก็พอแล้ว พอแล้ว <laughs> กำบักใหญ่นะครับ นี่ข้าวที่ทุ่งนาก็บ่มีแล้วนะครับ น่าจะกินหมดเรียบร้อยพุ้นนะ เป็นไงฝั่งนี้ หลังจากที่ปลูกต้นมะละกอไปรู้สึกว่าหายไปหนึ่งต้นเด้อนะครับ นี่
ไก่เอาไปเรียบร้อย
ต้นผักหวานก็เอาฟางคลุมอย่างดีนะครับพุ้นนะ จะเหลืออยู่บ่ ดูแลยากเด้อนะครับ ต้นไม้ ยิ่งเลี้ยงไก่เยอะ ยิ่งดูแลยากนะครับ
จ้ะ
นี่ ต้นมะละกอ <laughs> เหลือแต่หลุมเด้อ
<laughs> ได้ย้อนแต่ว่าสาวตาดำซื้อมาหลายต้น ตุยต้นหนึ่งสองต้นบ่เป็นหยังดอกจ้ะ
ไปเรียบร้อย รดน้ำเยอะบ่ หรือว่าไก่เขี่ย
ฮากมันเปื่อย
อ๋อ เรารดน้ำเยอะโพด ไป เดี๋ยวหารดน้ำพริกก่อนครับ เมื่อเช้าก็บ่ได้รดน้ำเลย เมื่อเช้าก็ขึ้นมาก็ขนฟางเนาะ ขนฟางแล้วก็ดูแลรถไถดินนะครับ บ่ได้รดน้ำเลยเมื่อเช้า ฟึบ
โอ้ย <laughs> โอ้ย เหี่ยซะก่อนล่ะเนาะ ก่อนสิมาฮอดต้นบักเผ็ดก็ได้ เบิ่งพุ้น อ้าว บอกว่าให้เอาคุหิ้วเอาหน้า ยังบอกว่าอยากได้เครื่องทุ่นแรง <laughs> เอา หลบขึ้นหลบลงคือเก่า สุดท้ายอะเด้เด้ โอ้ย พุ้น
อันนี้ก็ลำบากนิดนึง
จ้า
เอาคุหิ้วผัดเดินลงมาได้ ดินมันถล่ม
จ้า เอาเลย
มันก็ยากง่ายคนละแบบ
ปึ๊บ
เพื่อจะได้แต่ละต้นครับผม มาเปลี่ยนกันครับผม เพิ่นบอกว่าอยากช่วยนะครับ เอา บึดจำบึด <laughs> แหม เหมือนจะง่ายนะครับ หนักอยู่เด้อนี่นะ ปูน อันนี้ต้นกะหล่ำปลี
เป็นหัวแล้วเด้อ
สิได้กินแล้วบ่
ใกล้สิได้นึ่งแล้วล่ะ
โอ้ ขอผัดใส่หมูสามชั้นเด้อ
จ้า
ปลูกกะหล่ำปลีครั้งแรกนะครับ <laughs> บ่าวรันนี่ก็บ่เคยปลูกนะครับ จะเป็นหัวหรือเปล่าลุ้นกัน ฝั่งนั้นต้นใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ต้นน้อย นี่ ยังบ่ได้ตุยเด้อนะครับ รู้สึกว่าจะงามต้นเดียวเด้อนี่ <laughs> ต้นนี้ใหญ่ๆ นะครับนี่ ซื้อมารุ่นเดียวกัน แต่ว่าฝั่งนู้นต้นเล็กๆ งามบ่เท่ากันเด้อนี่
ผู้ใดเป็นคนปลูกเนาะ คือมางามแท้เนาะ
เออ ใครปลูกต้นนี้
สาวตาดำ
ต้นบักใหญ่ <laughs> หันมาฝั่งนี้มันจะค่ำอีกแล้วนะครับ ค่ำไวๆ เริ่มงานแต่บ่าย 3 กับบ่ทันเนาะ เร็วเร็วเร็ว เมื่อวานก็เอาใจพ่อกับแม่กับปู่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานพากันกินก้อย วันนี้ก็จะเอาใจสาวตาดำจักหน่อยนะครับ
โอ้
เลี้ยงจิ้มจุ่มครึ่งชุด
สาวตาดำเร่งมือเร็ว
ป๊าโถ พูดถึงจิ้มจุ่มเร็วขนาดนะครับ
<laughs>
เอาเปลี่ยนกินไข่เจียวเนาะตอนเย็นเนาะ
อ้าว <laughs> มาหดเลย
<laughs> อ้าว ฮึดฮึด โอ้น ต้องมีของแซ่บเด้อเลี้ยงนะครับ ถึงจะทำงานขยันนี่นะ โอ้ย
บ่ได้เห็นแก่กินเด้อจ้า แต่ว่าเป็นของที่ชอบที่สุดซื่อๆ
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับกิจกรรมในวันนี้ คือบ่าวรันนี่เคยเกริ่นไว้ว่าหลังเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ บ่าวรันนี่จะพาไปเที่ยวนะครับ
ว้าว
กำลังตกลงกันอยู่ว่าจะไปเที่ยวไหน จะไปโซนเพชรบูรณ์ หรือว่าจะไปฝั่งลาวดี ตอนนี้กำลังตกลงกันอยู่นะครับ บ่าวรันนี่ก็เมื่อคืนนั่งเล่นโทรศัพท์ไปมาก็เห็นเพจซ่อมกล้องทีนี้ คือบ่าวรันนี่มีกล้อง DJI Pocket 3 มีสองกล้องเนาะ
จ้ะ
คือกล้องอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันพังไปแล้วนะครับ แบตมันเสื่อม คือชาร์จเต็มปุ๊บ ถ่ายได้ไม่ถึง 10 นาทีมันก็ดับไปนะครับ ตอนนี้บ่าวรันนี่กำลังส่งซ่อมอยู่ ถ้ามีกล้องสองตัวนี่ไปเที่ยวสบายเลยนะครับ เพราะว่าเราเดินทางไปเที่ยวเนาะ มันจะไม่มีเวลาที่จะชาร์จแบต ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวนะครับ แล้วก็บ่าวรันนี่ขอดาวน์โดรนด้วยครับผม
ป๊าดทิโธ่
โดรนตัวเก่าก็พังเรียบร้อยนะครับ เปิดไม่ขึ้นเลย บ่าวรันนี่ก็เลยขอดาวน์ใหม่
จ้ะ
ราคาประมาณสัก 12,000 แต่ว่าดาวน์เอา งวดละ 3,000 คือเก่า
ไหวอยู่บ่น้อ งวดอันติดรถก็ยังบ่ทันหมดเทื่อเด้อ
เป็นโดรนเงินผ่อนจากช้อปปี้นะครับ งวดรถล้อเนาะ ก็ผ่อนอยู่นะครับ เอา บ่เป็นหยัง ชีวิตก็ต้องมีการผ่อนผันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเราก็อยากได้โดรนเนาะ ไปเที่ยวแล้วก็อยากเก็บภาพเก็บความทรงจำมาไว้เยอะๆนะครับ
จ้ะ
เผื่อปีนึงจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับบ่ง่ายนะครับผม คือเวียกเราก็เยอะเนาะ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนละ น่าจะไปช่วงประมาณเดือน ปลายๆเดือนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้ส่งซ่อมกล้องที่ กทม. อยู่ ไม่รู้ว่าจะซ่อมเสร็จตอนไหน แล้วก็ตอนนี้บ่าวรันนี่กำลังติดต่อซื้อโดรนอยู่ แม่น ปกติเราซื้อโดรนก็คือมีตังก็ไปซื้อเลยนะครับ ลงทะเบียนก็ได้ไม่ลงก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกฎหมายบังคับนะครับ ก็คือต้องลงทะเบียนก่อน
อ๋อ
ถึงจะสามารถซื้อโดรนได้
จ้ะ
ต้องขอใบอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันกฎหมายบินโดรนก็ โอ้โห เข้มงวดมากนะครับ
ป๊าด
คือเราอยากบินในบ้านของเราเนี่ย ก็ต้องเข้าแอปขอทะเบียน ขออนุญาตการบิน
จ้ะ
แม่น ต้องขอทุกอย่าง คือสตาร์ทโดรนปุ๊บเนี่ยต้องเข้าแอปขออนุญาตก่อนนะครับ ปัจจุบัน โอ้ย บินโดรนยากมาก ประเทศไทยนะแต่ว่าอยู่ฝั่งลาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้บินโดรนหรือเปล่า
จ้ะ
บ่าวรันนี่ก็ยังไม่ได้ศึกษา พอจะซื้อโดรนไปเที่ยวลาวเนาะ <laughs> สิบ่งานเข้าบ่ ลุ้นกันครับผม ประมาณสักปลายๆเดือนเนาะ เราน่าจะไปเที่ยวสักประมาณ ไม่เกิน 1 อาทิตย์ก็แล้วกัน
ว้าว
เนาะ อาทิตย์หนึ่งไหวอยู่บ่
ป๊าดโธ่ ไปเป็นอาทิตย์ผู้ใดสิมารดน้ำต้นไม้ให้เนาะ
ให้แม่ขึ้นมารดช่วยก็ได้ครับผม
สงสัยสิได้จ้างลุงเต่าล่ะขึ้นมาหดน้ำต้นไม้ให้อยู่บ้านสวน
ก็ปีหนึ่งไปเที่ยวครั้งหนึ่งก็ไปนานๆ หน่อยนะครับ ลูกๆ ก็เริ่มโตแล้วเนาะ ที่นอนนานเนาะ
จ้า
น่าจะสบายแล้วล่ะ ก่อนหน้านั้นเป็นหมาน้อยนะครับ เลี้ยงก็ยาก ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้ว หายห่วงนะครับ
<laughs>
เอา ค่อยว่ากันเด้อ เรื่องท่องเที่ยวนะครับ ไปแน่นอนปีนี้
พูน
เพราะว่ายางรถก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ก่อนผัดเป็นห่วงเรื่องยางรถ เพราะว่ามันเป็นยางรถเก่านะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยก็สบายใจขึ้น
จ้ะ
ก็เหลือแต่อุปกรณ์ต่างๆ ในรถนั่นแหละ ไม่รู้จะไปถึงไหนละ <laughs> ลุ้นกันอีกทีนะครับ ไป เดินทางกลับครับผม ค่ำแล้ววันนี้ ไปไป เดี๋ยวร้านปิดก่อนเด้อ
ว้าว
มีนัดกินจิ้มจุ่มมื้อแลงครับผม
ไปไป
เมื่อวานเอาใจปู่พ่อแม่เรียบร้อย วันนี้เอาใจสาวดำสักหน่อยครับผม
จ้า
พรุ่งนี้เอาใจบ่าวรันนี่เด้อ
จ้า
พาไปตกปลา
<laughs>
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สบายดีจ้า